สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Casio รุ่น XJ-M หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สำหรับเจ้า Casio โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับเป็น ดี แอล พี Projector แต่ว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างเลเซอร์โปรเจคเตอร์กับ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับ เมื่อมีการนำเทคโนโลยีระหว่างเลเซอร์โปรเจคเตอร์กับ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์มาใส่ไว้ด้วยกันนะครับชั่วโมงหลอดก็จะใช้ได้ยาวนานขึ้นถึง สองหมื่น ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้า Casio M อ่าขออภัยครับมาดูสเปคของเจ้า Casio XJ-M หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ที่รวมเอาเลเซอร์กับ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์มาใส่ไว้ด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ สเปคนะครับคุณผู้ชมครับความสว่าง สามพัน ANSI Lumens นะครับความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ Contrast Ratio หนึ่งพันแปดร้อย ต่อ หนึ่ง นะครับการฉายภาพขนาด สามสิบห้า นิ้วถึง สามร้อย นิ้วนะครับถ้าหากว่าเราเอา สามร้อย นิ้วไปแปลงเป็นค่าของเมตรนะครับก็จะได้ประมาณสัก เจ็ด เมตรนะครับเจ็ด เมตรกว่าๆหรือว่า แปด เมตรนั่นเองนะครับฉายในที่มืดนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับราคาเปิดตัวของเจ้า Casio XJ-M หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวมาที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับก็คือ อ่าตีไปเลย ห้าหมื่น นะครับตอนที่เปิดตัวมานะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับตอนเปิดตัวของใหม่แกะกล่องมือหนึ่งมานะครับคุณผู้ชมครับย้ำสเปคนะครับความสว่าง สามพัน ลูเมน Contrast Ratio หนึ่งพันแปดร้อย ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลเซอร์โปรเจคเตอร์บวก แอล อี ดี โปรเจคเตอร์รวมมาในเครื่องเดียวนะครับสามารถ ใช้ได้ยาวนานถึง สองหมื่น ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับมาดูช่องต่อต่างๆนะครับช่องต่อก็จะมีช่องต่อ วี จี เอ นะครับแล้วก็ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับหรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ อาร์ ซี เอ นะครับหรือว่า เอ วี เหลืองแดงขาวแล้วก็มี Audio In Audio Out นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับคุณผู้ชมนะครับราคาของใหม่มือหนึ่งนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่วันนี้ Sisaket Channel นะครับนำสินค้ามือสองมารีวิวขายนะครับขายเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับขายตรงปลายๆมันนะครับเขาขาย สี่หมื่นเก้าพัน นะครับเราขาย เก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ เปิดเครื่องนะครับทำการทดสอบทำการรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมครับผมทดสอบกับจอ หนึ่งร้อยอ่าผมทดสอบกับจอหนึ่งเมตรนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคิดเป็นเมตรก็หนึ่งเมตรนะครับคุณผู้ชมครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบหาไฟล์นะครับ หาไฟล์มาทดสอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ไปชมไฟล์ภาพยนตร์กันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาดูความแจ่มความสว่างกันนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห ภาพไม่ต้องห่วงเลยครับ คุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหแหม่สุดยอดมากๆครับอ่ะดูอีกไฟล์อีกไฟล์ตัวที่ผมชอบทดสอบชอบลองให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นี่คือ Casio Projector นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ Casio Projector นะครับเป็น
खड्ग श्रेणी,
แอล อี ดี Projector บวก Laser Projector ครับดูภาพครับ
शूल श्रेणी,
โอ้โห Laser Projector บวก
आयुध गौरव समर्पणम।
แอล อีดี Projector ครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ อือหือไม่ต้องห่วงเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ นี่คือ Casio XJ-M หนึ่งห้าศูนย์ ครับ เลเซอร์โปรเจคเตอร์บวก แอล อี ดี Projector ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดูภาพครับ อ่ะมาดูลำแสงครับคุณผู้ชมครับ มาดูลำแสงที่ปล่อยที่พุ่งออกมากันครับคุณผู้ชมครับ
विशिष्ट सेना समूहम।
โอ้โห สุดยอดมากๆครับ เลเซอร์โปรเจคเตอร์บวก แอล อี ดี Projector นะครับ ใช้งานได้ สองหมื่น ชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ อือหือดูภาพครับคุณผู้ชม สุดยอดจริง ๆ ครับ Casio Projector ครับ ดูภาพครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ แจ่มสว่างถึงแม้ว่าจะเปิดไฟนะครับฉายกลางวันแล้วก็โหนนมีแสงเข้ามาแล้วก็เปิดไฟนะครับ โอ้โห ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดของจริงเลยครับสำหรับเจ้า Casio Projector ตัวนี้นะครับ นี่คือ Casio XJ-M หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เทคโนโลยี ดี แอล พี Projector แต่เป็นการผสมผสานระหว่างเลเซอร์โปรเจคเตอร์กับ แอล อี ดี Projector มาใส่ระบบ ไว้นะครับ
विज्जल देव Shivagami की संतान,
เพราะฉะนั้น ชั่วโมงหลอดครับคุณผู้ชมครับ
जिसे भल्लाल देव के नाम से जाना जाता है,
สองหมื่น ชั่วโมง ช
मैं अखंड माहिष्मती साम्राज्य का राजाधिराज इस राज्य के कल्याण का महान उत्तरदायित्व विधि पूर्वक निर्वहन करूंगा।
ิ วๆครับคุณผู้ชมครับ อือหือสุดยอด จริง ๆ ครับ
उस परमेश्वर को साक्षी मानकर मैं शपथ लेता हूं।
สุดยอดมากๆครับ ดูภาพครับสำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับของใหม่มือหนึ่ง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่วันนี้ครับ Sisaket Channel ครับขายแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ